สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับว่าวิธีการก่อนเทรด IPO เนี่ยต้องรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ เออนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าหุ้น IPO เนี่ยมีทั้งดีและก็มีทั้งไม่ดีเนาะ คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเทรดเขาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า เออ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีความรู้ติดตัวก่อนไปเทรดเขานะครับ แล้วก็เป็นห่วงครับ เป็นห่วงทำไมถึงถึงว่าอย่างนั้นเนาะทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าอ่าผมมาเปิดดูไอ้ตัว Most Active นะว่าจะทำวิแคะนะครับ ก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีหุ้น IPO หรือว่ารุ่นพี่ที่เข้ามาก่อน IPO นิดนึงเนี่ย มันทำให้คนลงทุนในหุ้นเนี่ยเจ็บปวดเหมือนกันนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า IPO นี่มันหอมหวานนะ เหมือนแบบ เฮ้ย เปิดมาปึ้งเนี่ย เหมือนตัวคิสเนี่ย ใช่ไหม บวก ห้าสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เนี่ยคือบวกจากราคา IPO นะ แต่คนที่มาเทรดวันแรกเนี่ย ไม่ได้ราคาแบบนี้นะ ถูกปะคนที่มาเทรดวันแรกเนี่ย โอ้อาจจะโดนที่แบบ สิบเจ็ด สิบแปด บาทอะไรเงี้ยครับ เนาะ หรือ โอ อาร์ เนี่ย โอ อาร์ นี่ IPO สิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้ สามสิบเอ็ด บาท คนจองได้เปรียบไหม ที่ คิว อาร์ อะไรเงี้ย IPO ประมาณ ห้า บาท หก บาทอะ ตอนเนี้ย สิบเก้า บาท เออ นะครับ สิบเก้า บาท คือทุกตัวนี้บวกหมดเลยจาก IPO นะครับ จาก IPO เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าจะเทรด IPO สิ่งที่ได้เปรียบที่สุดคืออะไรครับ จองหุ้นให้ได้ <laughs> จองให้ได้ก่อนนะ ค่อยเทรด ค่อยน่าสนใจ เพราะว่าถ้าคุณจอง IPO ได้เนี่ย นั่นหมายความว่าคุณจะมีแต้มต่อกว่าชาวบ้านเขา เป็นรองแค่คนที่ออกเจ้าของบริษัทอะถูกป่ะ เพราะเจ้าของบริษัทนี้เขาจะกว่าจะเข้า IPO ได้เขาต้องแต่งงบแต่งอะไรมาเงี้ย ทุนเขาไม่ใช่ทุน IPO แน่ๆ เผลอๆอาจจะถูกกว่า IPO ประมาณ สิบ เท่าอะไรเงี้ย ถูกป่ะ โอ อาร์ เข้า สิบแปด บาท ทุนเขาอาจจะบาทแปดสิบ อะไรประมาณเนี้ย ที คิว อาร์ เข้า ห้า บาท ทุน ศูนย์จุดห้า บาท อะไรเงี้ย มองภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเทรด IPO ควรจองหุ้น IPO ให้ได้นะครับ ควรเลยนะ เพราะคุณจะมีแต้มต่อกว่าชาวบ้านเยอะ เพราะว่า IPO นี่เปิดมานี่มันไม่ได้จำกัดไงวันแรก บวกเท่าไหร่ก็ได้ประมาณเต็มที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ ที คิว อาร์ ทำมาแล้ว ยืนแช่ ยืนแช่เลย เปิดมายืนแช่เลย ไม่สามารถซื้อได้จ้า ถูกปะนะครับ อืม นะ สิ่งแรกคือถ้าจะเทรด IPO เนาะ จอง IPO ให้ได้นะครับ จอง IPO ให้ได้ สิ่งที่สองคือ ต้อง cut loss stop loss ให้เป็นนะครับ ต้อง cut loss stop loss ให้เป็นนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ดูตัวเคสใช่ไหม ดูจากกราฟตรงนี้เนี่ย เห็นไหม ลงอย่างเดียวเลย เปิดมาตึ้ง แล้วก็ sideway นิดนึง แล้วก็โดดขึ้น แล้วก็ sideway down ตืด แล้วก็ไหลลงเลยนะครับ โคตรโหด ต้อง cut loss ให้เป็นนะครับ IPO นะ มันสวยงามอ่ะ มันสวยงาม แต่ว่าคนจองไงสวยงาม เจ้าของไงสวยงาม เพราะว่าดันเข้ามาได้แล้วเนาะ แต่คนที่ตามนี่ก็เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะครับ ต้อง cut loss ให้เป็นนะ เนี่ย เหมือน ที คิว อาร์ เนี่ย เห็นปะ ถ้าดูจากกราฟนี่ ต้อง cut loss ให้เป็นนะ ต้อง cut loss ให้เป็นนะ <coughs> นะครับ เนี่ย หลุดตรงเนี้ย หลุดตรงเนี้ย ต้อง cut นะครับ เห็นไหมนะ เนี่ย ยับนะครับ เปิดมานี่ ไม่ได้ให้คุณแก้ตัวเลยนะ นะครับ เนี่ย คิสเนี่ย เห็นไหม ปึ้ง นี้ sideway ใช่ไหม พอเบรก ปึ้ง ไป ย่อลงมาเนี่ย คุณก็ต้องทำตัวนี้เป็นแนวรับ ถูกไหม ถ้าหลุดแนวรับเนี่ยช่วงนี้หลุดแนวรับแล้วก็ต้องคัด นะครับ ประมาณเนี้ย เออ ต้องคัดให้เป็นนะ ต้องคัดลอสให้เป็น นะครับสำหรับ เทรด IPO เพราะว่าอะไร ก็ข้อที่หนึ่งไง เราสู้ต้นทุนของคู่แข่งไม่ได้นะครับ เราสู้ต้นทุนของคู่แข่งไม่ได้ เราก็ต้อง คัดลอสให้เป็น นะครับ อ่านแนวโน้มให้เป็นนะ อย่างที่สามคืออ่านแนวโน้มให้เป็น นะครับ ว่ามันเป็นแนวโน้มอะไร นะ ว่ามันเป็นแนวโน้มอะไรนะครับ ก็ เหมือนตัวนี้ เนี่ยครับ ดูแล้วแนวโน้มอะไร ต้องดูให้เป็นนะ ถูกปะ คิส เห็นไหมครับ ขึ้นมาตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น time frame หนึ่งนาทีดีกว่า มันจะได้เห็น เห็นไหมครับ คุณต้องอ่านแนวโน้มให้เป็น เห็นปะ ขึ้น นี่ ขึ้น เป็นอะไรครับ แนวโน้มขาขึ้นเนาะ อันนี้ ย่อแบบนี้ เห็นไหม เป็นไซด์เวย์ เห็นไหมครับ เนี่ย ต้องอ่านแนวโน้มให้เป็น อย่างที่สามใช่ไหม ขึ้นมาปื๊ด วันที่หลุดนี่เห็นไหมครับ วันที่หลุด ก็ลงยับเลย หลุดมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ลงแบบลงวินาศสันตโลเลยนะครับ เห็นปะ เนาะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือมัน ไซด์เวย์แล้วหลุด ต้องออกนะครับ G Q R ขึ้นมา นี่ปึ๊บแล้วก็ขึ้น ปึ๊บ ขึ้นมา แล้วก็ไซด์เวย์ แช่ไว้ แล้วก็โดนโยน เห็นไหมครับ โยนโยนแช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้ หลุดพัวอย่างนี้ เห็นไหม เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ยาวเลย นะครับ ที่พูดมาเนี่ยสามตัวนี่ตัว โอ อาร์ ใจดีสุดนะ โอ อาร์ นี่ใจดีสุด โอ อาร์ โอ อาร์ คือยังให้ ทุกคนได้จองไง ดูห้านาทีแล้วกันเนี่ย เขาให้ทุกคนได้จองเห็นปะ เปิดมาย่อ ขึ้น นี่ ทำให้ไปต่อ ทำให้ไปต่อ ทำให้ไปต่อเห็นไหมแล้วก็แช่ อันนี้ คือขาขึ้นถูกไหมครับ เนี่ย ถ้าเรา รู้จักแพทเทิร์นขาขึ้นเนี่ยเราก็จะซื้อได้ นะครับ อืม นะ เห็นไหมครับ วันที่หลุด ยังนะยังไม่หลุดนะหลุดปุ้งนี่เห็นไหม หลุดนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ กลางปีกแบบนี้ก็ เลิกเทรดนะครับ เลิกเทรด กลางปีกปุ๊บล่วง ล่วงนะครับ แล้วก็ เออเพิ่งมา ขายกันหมดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นสัญญาณการ ซื้อนะ อันนี้เป็นสัญญาณการซื้อนะ นะครับ <laughs> คุณขายเมื่อคุณขายเขาจะขึ้นนะครับ เนี่ยสัญญาณการซื้อมาแล้ว นะครับ ก็รอดูกันว่าวันจันทร์จะเป็นยังไงนะ อ่า อย่างที่ สามใช่ไหมรู้แล้วเนาะว่า แนวโน้มคือยังไงนะครับดูแนวโน้มยังไง ก็ เอาง่ายๆนะครับ คือ ขาขึ้นมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือขึ้นเนาะ ขาลงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จำแพทเทิร์นให้ได้แล้วกัน นะ เออจำแพทเทิร์นให้ได้นะครับ อย่างที่สามเนาะ อืม อย่างที่สี่คือนะครับ ต้องรู้วิธีการซื้อขายนะครับ เข้าซื้อยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาโชว์คร่าวๆคือว่าเข้าซื้อโดยใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันนะครับ IPO ซื้อโดยใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกัน ถ้ามันตัดกันขึ้นก็ซื้อนะครับ ถ้ามันตัดกันลงก็ขาย ใน time frame คุณต้องใช้ time frame ต่ำๆนะ ต่ำๆแบบหนึ่งนาทีอะนะครับ เพราะว่า IPO มันไม่มีกราฟไง มันไม่มีกราฟนะครับ ก็ต้องดูต่ำๆ ยกอย่างเช่นไอ้ตัวตัวนี้ เห็นไหม ถ้าดูดูห้านาทียังยังอันนี้เลยเห็นไหม ต้องดูสักหนึ่งนาทีอ่ะ มันจะเห็นชัดนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ถ้ามันตัดขึ้นเห็นไหม ถ้ามันตัดขึ้นก็ถือไปเรื่อยๆ วันที่มันตัดลงเนี่ยต้องหมอบละเนี่ย ตัดกันลงเนี่ย คัดนะครับ ถ้าตัดกันลงปุ๊บต้องคัดถูกปะนะครับ ใช้เส้น อี เอ็ม เอ ตัดกัน ตัดลงปุ๊บยาวเลยเห็นไหมนะครับ เห็นไหมนี่ตัดขึ้น บาย ตรงเนี้ยจะซื้อได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะซื้อได้เนาะเพราะว่ามันยังมีหลายๆแท่งความต่างราคาเนี่ย อันนี้ต้องบาย ถูกป่ะนะครับ เพราะว่ามันตัดขึ้น เส้นค่าเฉลี่ยมันตัดขึ้น ถูกไหมมานี่ยังตัดขึ้นอยู่ นี่จบละ ต้องคัดออก ถูกไหมครับ นี่เห็นไหมปึ้ง รูดเลย รูดยาว พอมันลง เห็นไหมครับ เนาะ โอ อาร์ เอาห้านาทีแล้วกัน เห็นไหม โอ อาร์ บาย ตัดขึ้น ซื้อปื๊ดตัดลงขายนะครับ <coughs> ลงเรียบร้อย <coughs> ตอนนี้บาย เขาให้บายที่เท่าไหร่ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ ตัวนี้คือเขาให้บายนะครับ ถ้าคุณรู้วิธีการซื้อขายเนาะ ไม่ใช่เนี่ยแต่คนส่วนมากเขาเซลกันนะ ตรงเนี้ยเขาเซลกันนะ แล้วเขาก็ยกขึ้นเลย เพิ่งขายตอน สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ ปึ้งมาปิด สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ หายไปสี่ช่อง ช็อก <laughs> เออ นะ ช็อกเลยนะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณรู้เท่านี้เนี่ย ก็น่าจะอยู่รอดกับ IPO ได้นะ อยู่รอดกับ IPO ได้นะครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ ถ้าจะเทรด IPO จองให้ได้ จอง IPO ให้ได้นะครับ อย่างที่สองคือต้องอะไร cut loss ให้เป็นนะครับ stop loss ให้เป็นนะครับ อย่างที่สามคือต้องรู้ price pattern ว่าขาขึ้นมันเป็นลักษณะอย่างไร ขาลงเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่สี่คือรู้วิธีการเข้าจุดเข้าซื้อจุดขายนะครับ ในตัวอย่างก็คือใช้ อี เมลตัดกันง่ายๆเนาะ time frame หนึ่งนาทีนะครับ ถ้ามันตัดกันจบนะครับ เลิกเทรด ถ้ามันตัดลงนะ เลิกเทรดนะครับ โอเคเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ